สวัสดีครับ ผมลุงชัยรายงานราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรมาแล้วครับ วันนี้จะมีผักอะไรบ้างปรับขึ้นหรือลดลงนะครับ มาลุ้นไปด้วยกันนะครับผมถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลกรุณากดติดตามกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ มารับฟังกันได้เลยครับ ราคาผักราคากลางพืชผักประจำวันที่ 18 เดือนมิถุนายน 2564 จาก ตลาดกลางสินค้าเกษตร จังหวัดราชบุรีมีดังนี้นะครับ เริ่มกันที่ผักทั่วไปนะครับ กระเจี๊ยบเขียว 10 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง กะหล่ำดอกขาว 50 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น กะหล่ำปลีม่วง 30 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง กะหล่ำปลีเขียว 15 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง กุ้ยช่ายขาว 120 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง กุ้ยช่ายดอก 40 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ขึ้นฉ่าย 70 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง ข้าวโพดฝักอ่อน 28 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง คะน้าต้น 24 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง คะน้ายอด 26 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง คะน้าฮ่องกง 30 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ชะอมถุง 15 บาทต่อกรัมราคาปรับลดลง ถั่วฝักยาว 45 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ถั่วพู 86 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง ถั่วลันเตาหวานนอก 100 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น ถั่วแขก 50 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง บวบงู 22 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น บวบหอม 20 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น บวบหอมเนี่ยก็เป็นพืชที่ ราคาดีนะครับช่วงนี้นะครับ ราคาดีมาพักหนึ่งแล้วล่ะนะครับ ก็เป็นพืชที่น่าปลูกนะครับ บวบหอมนะครับ ก็ใช้เรื่อยๆนะครับ ใช้ในเมนูอาหารต่างๆนะครับ เป็นผักเป็น กินกับน้ำพริกกินกับ พวก น้ำพริกต่างๆนั่นแหละนะครับ พวกป่นพวกอะไรนี่แหละนะครับ ก็ เป็นพืชที่เป็นผักที่ ดีต่อสุขภาพนะครับ พูดง่ายๆก็คือ ปราศจากไขมันนะครับ ไขมันต่ำนะครับ ก็ดีต่อโรคหัวใจนะครับ ดีต่อ ร่างกายนะครับ ดีต่อระบบเส้นเลือดนะครับ ก็เป็นพืชที่น่าปลูกนะครับ หามาปลูกนะครับ หามาปลูกนะครับ ก็ลองศึกษาข้อมูลดูนะครับว่าปลูกยังไงนะครับ ปลูกในช่วงฤดูไหน ใส่ปุ๋ยยังไงดูแลอะไร นะครับศัตรูพืชมีอะไรบ้างนะครับก็ลอง ไปหาข้อมูล ดูนะครับ ต่อไปครับผักกระเฉด ไม่ใช่บวบเหลี่ยมนะครับ 12 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักกระเฉด 12 บาทต่อกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักกวางตุ้งดอก 18 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น ผักกวางตุ้งธรรมดา 10 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักกวางตุ้งไต้หวัน 26 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น ผักกาดขาวลุย 22 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักกาดหอม 40 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักกาดหัวไชเท้า 14 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักขมจีน 16 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักบุ้งจีน 10 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักบุ้งไทย 5 บาทต่อกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักฟักเขียวอ่อน 12 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะระขี้นก 18 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะระจีน 34 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะละกอดิบ 8 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง มะเขือบัวลอย 20 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะเขือพวง 25 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น มะเขือม่วง 20 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะเขือยาว 24 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง มะเขือลิง 20 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะเขือเขียวเสวย 24 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะเขือเทศผลใหญ่ 25 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง มะเขือเทศราชินี 40 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะเขือเทศสีดา 10 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะเขือเปราะ 15 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง มะเขือเหลือง 12 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะเขือไข่เต่า 20 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ยอดมะพร้าวอ่อน 40 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ลูกน้ำเต้า 12 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง สายบัว 14 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง หน่อไม้ปี๊บ 30 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง หน่อไม้ฝรั่ง 130 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง เห็ดนางฟ้า 30 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น เห็ดนางรม 30 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง เห็ดฟาง 90 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น เห็ดหอมสด 150 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น เห็ดหูหนู 48 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง เห็ดแพ็ค 12 บาทต่อแพ็คราคาปรับลดลง ขแขนงคะน้า 28 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น แตงกวา 20 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง แตงกวา 14 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง แตงโมอ่อน 12 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง ไหลบัว 60 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น ต่อไปเป็นรายการผักปรุงรส กระชายซอย 35 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง กระชายหัว 34 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง กระเทียมไม่ตัดหมวด 60 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ขมิ้นขาวปอก 80 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ขมิ้นขาวไม่ปอก 25 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ขมิ้นเหลือง 24 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ขิงซอย 35 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ขิงอ่อน 30 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ขิงแก่ 40 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ข่าอ่อน 20 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ข่าแก่ 12 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น ตะไคร้ 10 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ต้นหอม 80 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักชีฝรั่ง 20 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักชีลาว 50 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น ผักชีไทย 70 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง พริกกะเหรี่ยง 30 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกขี้หนูคลองท่อ 45 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น พริกขี้หนูยอดสน 45 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น พริกขี้หนูสวนเล็ก 60 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง พริกขี้หนูสวนใหญ่ 45 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับไม่เปลี่ยนแปลง พริกจินดาเขียว 35 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกจินดาแดง 40 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกชี้ฟ้าเขียว 18 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกมัน 18 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกยำเขียว 35 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น พริกยำแดง 30 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น พริกหยวก 30 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง พริกเหลือง 30 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกไทยอ่อน 120 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะขามเปียกแกะเมล็ด 60 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะนาวเบอร์กลาง 60 สตางค์ต่อลูกราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะนาวเบอร์เล็ก 30 สตางค์ต่อลูกราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะนาวเบอร์ใหญ่ 1 บาท 20 สตางค์ต่อลูกราคาไม่เปลี่ยนแปลง ลูกมะกรูด 50 สตางค์ต่อลูกราคาไม่เปลี่ยนแปลง หอมแดงไม่ตัดหมวด 40 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ใบกระเจี๊ยบ 8 บาทต่อกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ใบกระเพรา 15 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ใบกุยช่าย 25 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ใบมะกรูด 25 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ใบสะระแหน่ 60 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ใบแมงลัก 20 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ใบโหระพา 15 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ต่อไปเป็นรายการผักพื้นบ้าน ดอกขี้เหล็ก 20 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ดอกสลิด 80 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ดอกหอม 55 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ดอกแค 40 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักบุ้งนา 2 บาท 50 สตางค์ต่อกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักหวานป่า 90 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะรุม 15 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ยอดตำลึง 5 บาทต่อกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ยอดมะขามอ่อน 70 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง สตอร้อยละ 800 บาท ต่อ ร้อยละ 800 บาทราคาปรับลดลง หัวปลี 7 บาทต่อหัวราคาไม่เปลี่ยนแปลง เห็ดภูฐานดอกใหญ่ 40 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ใบบัวบก 5 บาทต่อกรัมราคาปรับลดลง ใบพลู 60 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ใบยะนาง 20 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ใบเตย 10 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ต่อไปเป็นรายการผักพืชไร่ ข้าวโพดข้าวเหนียว 13 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ข้าวโพดหวานปอกเปลือก 14 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ข้าวโพดหวานไม่ปอกเปลือก 12 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ถั่วลิสง 48 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ฟักทองลูกเล็ก 8 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ฟักทองลูกใหญ่ 15 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะพร้าวน้ำหอม 34 บาทต่อลูกราคาไม่เปลี่ยนแปลง มันเทศ 14 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง มันแก้ว 7 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง มันไข่ 10 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น เปลือกหอม 25 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น แตงโมกินรี 14 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง แตงโมซอนย่า 14 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง แตงโมตอร์ปิโด 14 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง แตงไทย 12 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง แห้ว 60 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น จบการรายงานราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรจังหวัดราชบุรีขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ตลาดกลางสินค้าเกษตร ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ